เรียกว่าทำเอาแฟนๆฟินไม่หยุดเลยค่ะสำหรับโมเมนต์ของคู่จิ้นสุดน่ารักอย่างน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ที่ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีโมเมนต์ออกมารัวๆให้แฟนๆได้ยิ้มตามกันไม่หยุดค่ะ โดยก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็เพิ่งจะออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลเล่าความฝันของตัวเอง ว่ามีลูกคนที่ 3 ชื่อน้องบรีสงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแซวยับกันสนั่นนอมว่าพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบรีสแบบนี้ล็อกมงชื่อแม่ไว้แล้วแน่ๆล่าสุดค่ะบอสบิ๊กก็มีคิวไปเล่นคอนเสิร์ตระหว่างงานนั่นเองเจ้าตัวก็ได้แจกรางวัลให้กับแฟนๆพร้อมกับคำถามที่เรียกว่าล็อกมงถึงน้องเบสทุกข้อไม่ว่าจะเป็นแฟนปัจจุบันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชื่ออะไรถ้าในอนาคตผมมีลูกอยากให้ลูกชื่ออะไรแค่ฟังก็เขินแทนแฟนๆหน้างานแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ จับมือจักบาทดิจักบาท100 บาทหรือ2 บาท บ่หูเหรอจักบาทเจ้าเดจักบาทสนา ดิจับมือจักบาทกับบ่รู้เหรอให้จักบาทก็เอาแล้วแม่เอ๋ย ขอบพระคุณนะคะวันนี้ดีใจมากมือนี้ดีใจร้ายครับพี่น้องได้มาเยือน แม่ฮักหลายครับผมได้มาเยือนพี่น้องทางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมาเรียนยโสธรบางซีสาหามือก่อนนี่แหละอยู่เรื่องนกท่ามีคนไปเบิงบ่มีคนไปแอบเบิงบ่มีคนหนาวแต่บัดนี้ ครับผม หอมแก้มตี แฟนเขาจะบ่มาตี พอเล่นบ้านมีแฟนติบข้าว นะเมื่อคืนฝันพี่น้อง ฝันอะไรจังฝันมาผู้เฒ่าผู้หนึ่งอุ้มเด็กน้อยผู้ยิ่งเขามาหาข่อยวันนี้เม ลูกเจ้าซื้อบีดได้พนาเพิ่นมาเอ้า ข่อยก็ว่าเขาเป็นบ้าครับบอกก็คือฝันไปทั่วไปทีบแท้สันดอก แต่ว่าก็เคยบอกว่าอยู่ดอกว่าลูกคนที่สามบ่เอาแล้วพ่อแล้วเลี้ยงสองคนให้มันไงกับพ่อแล้ว ตอนนี้คิดไม่ก็ดอกสันดอก โอ้เพิ่นแจกบ่โอ้เพิ่นมีอย่างมาแจกนี่ เทศกาลดนตรีสำราญแลนด์ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ศิลปินมีใครบ้างมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหมไทย เวียงนฤมลแอนอรดี โอ้หลายหลายคนพี่น้องศิลปินดาราเปลี่ยนลอยๆคนพันพันคนจากทั่วฟ้าเมืองไทยเพิ่นจัดงานวันที่เท่าไหร่นี่26 27 ธันวาคมนี้มือนี่มัน ลูกคนแรกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้อมาอย่าง คือตอบเป็น ข่อยซื้ออย่าง เอาทันละ แฟนปัจจุบันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชื่ออะไร ในอนาคตถ้าผมมีลูกอยากให้ลูกผมชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ คนที่คุณเกลียดที่สุดในชีวิตคุณชื่ออะไร ชีวิตเจ้าของมันชีวิตผู้อื่นเพราะถึงเรื่องเจ้าของ โอ้ยหนอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแม่ชื่ออะไร แม่ใหญ่นก เฝ้าแจกเฝ้าเลี้ยว หาใบพี่น้องฝากงานน้ำเนี่ยพี่น้องงาน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ